ดวงชะตาวันที่ 31 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร วันแห่งความกล้าหาญ การลงมือทำ และการทะลวงอุปสรรค ภาพรวมสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ซึ่งมีดาวอังคาร ดาวสามเท่า เทพเจ้าแห่งสงครามและความกล้าหาญเป็นดาวประจำตัว พลังงานของวันธงชัย หรือวันแห่งชัยชนะ จึงเปรียบเสมือนลมใต้ปีก ที่จะส่งให้ท่านทะยานไปข้างหน้าอย่างทรงพลัง วันนี้ไม่ใช่วันสำหรับการวางแผนอยู่บนโต๊ะทำงาน แต่เป็นวันแห่งการลงมือปฏิบัติ การเผชิญหน้ากับปัญหา และการทะลวงฝ่าฟันอุปสรรคที่ขวางหน้าให้พังทลายลงไป ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว และพลังในการขับเคลื่อนของท่าน จะถูกปลุกขึ้นมาอย่างเต็มที่ จักรวาลกำลังเรียกร้องให้ท่านใช้ความแข็งแกร่งที่มีอยู่ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง และคว้าชัยชนะที่ท่านปรารถนา การงาน พลังในการทำงานของท่านจะล้นเหลือและมีประสิทธิภาพสูงมาก เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งในการจัดการกับงานที่คั่งค้าง งานที่ต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจ หรือโครงการที่หยุดชะงักไป ให้กลับมาเดินหน้าต่อได้อีกครั้ง หากมีปัญหาหรือข้อขัดแย้งในที่ทำงาน วันนี้เป็นวันที่ท่านสามารถเข้าไปจัดการและแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างเฉียบขาด การลงพื้นที่ การควบคุมการปฏิบัติงาน หรือการแข่งขันเพื่อให้ได้มาซึ่งโครงการใหม่ๆ จะมีโอกาสสำเร็จสูงเป็นพิเศษ ควรหลีกเลี่ยงการทำงานเอกสารที่น่าเบื่อ แต่ให้มุ่งเน้นไปที่การลงมือทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม การเงิน เป็นวันที่อาจมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาเกี่ยวข้องกับยานพาหนะ เครื่องจักร หรือการซ่อมแซมสิ่งต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นวันที่มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ หรือเงินก้อนจากการทำงานที่ต้องใช้แรงกาย หรือจากการตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาด การเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ที่ท่านควรจะได้รับ หากทำอย่างตรงไปตรงมาและไม่อ้อมค้อม จะมีโอกาสสำเร็จสูง อย่างไรก็ตาม ต้องระวังความใจร้อนที่อาจทำให้การลงทุนผิดพลาดได้ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน แม้ว่าสัญชาตญาณจะบอกว่าดีก็ตาม ความรักสำหรับคนโสด ท่านอาจได้พบเจอกับคนที่น่าตื่นเต้น มีพลัง และมีความกระตือรือร้นสูง อาจเป็นคนในเครื่องแบบ นักกีฬา หรือผู้ที่ทำงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญ ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นอย่างรวดเร็วและร้อนแรง แต่ต้องระวังว่าความสัมพันธ์ที่เกิดจากความหลงใหลเพียงชั่ววูบอาจไม่ยั่งยืน สำหรับคนมีคู่ พลังงานที่เปี่ยมล้นอาจแสดงออกมาในรูปแบบของความหงุดหงิด หรือความขัดแย้งกับคนรักได้ง่าย หากไม่มีการจัดการที่ดี ควรชวนกันไปทำกิจกรรมที่ได้ใช้พลังงานร่วมกัน เช่น การออกกำลังกาย การทำงานบ้าน หรือการเดินทางประจนภัยเล็กๆ เพื่อเปลี่ยนพลังงานด้านลบ ให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สุขภาพ ต้องให้ความสำคัญกับอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดจากความประมาทหรือความใจร้อน เช่น ของมีคมบาด การหกล้ม หรืออุบัติเหตุจากการใช้เครื่องจักรและยานพาหนะ นอกจากนี้ พลังงานที่สูงอาจทำให้เกิดอาการอักเสบในร่างกาย หรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ง่าย ควรทำการวอร์มอัพร่างกายก่อนออกกำลังกายเสมอ และระมัดระวังในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้มากขึ้นเป็นพิเศษ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของท่านในวันนี้คือ ความหุนหันพลันแล่น และความโกรธ พลังของดาวอังคารที่ผสมกับพลังของวันธงชัย อาจทำให้ท่านใจร้อนเกินไป ตัดสินใจเร็วเกินไป โดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ และอาจใช้คำพูดที่รุนแรงทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งจะสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น และทำลายโอกาสดีๆ ที่ควรจะได้รับ คำแนะนำ แนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ท่านต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมม้าพยศในใจของท่านให้ได้ ก่อนจะลงมือทำหรือพูดอะไรออกไป ให้หยุดหายใจลึกๆ และนับ1ถึง10 ในใจเสมอ เพื่อให้มีเวลาไตร่ตรองและลดความรุนแรงของอารมณ์ลง ให้ใช้พลังงานและความกล้าหาญของท่านอย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่ใช้ไปอย่างสเปะสปะ ลองนำตารางฤกษ์ยามมงคลมาใช้เป็นเป้าหมายในการยิง เช่น ใช้ความกล้าในการเจรจาช่วงราชาฤกษ์หรือใช้พลังในการลงมือทำช่วงภูมิปาโลฤกษ์ การนำพลังอันมหาศาลมาใช้อย่างถูกที่ถูกเวลา จะเปลี่ยนจากการทำลายล้างไปสู่การสร้างสรรค์ชัยชนะที่แท้จริง